เรื่องย่อละคร สายรักสายเลือด มนมีนาและเนตรตัดสินใจหลบหนีจากปรเมศ แต่ทั้งคู่กลับโดนนายอู่ลักพาตัวไป เมฆินทร์ร้อนใจ รีบตามไปช่วย แต่กลับต้องเผชิญเหตุไม่คาดคิด ระหว่างนั้น มนมีนาได้รู้ความจริงเรื่องที่ถูกเมฆินทร์หลอกใช้ แม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่เธอต้องตัดสินใจบางอย่าง เพื่อให้หลุดพ้นจากเกมนี้ อีกด้าน ปรเมศเริ่มเดินเกมรุก เพื่อตามหาเนตร โดยมีเงาลึกลับของเจ้าสัวหวังเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เมื่อความลับบางอย่างเริ่มถูกขุดขึ้นมา คนในตระกูลเริ่มไม่มั่นใจว่าใครกันแน่ที่ถือไพ่เหนือกว่า อีกด้านหนึ่ง เมฆินทร์เดินหน้าเปิดเกมยึดอำนาจด้วยการชิงตำแหน่งประธานเอสกรุ๊ปผ่านมติจากบอร์ดบริหาร การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้ปรินทร์และปราโมท แต่ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ขณะเดียวกัน มนมีนาต้องเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้าย เมื่อถูกเจ้าสัวหวังข่มขู่ให้ทำตามคำสั่ง ดวงใจเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ และหวังว่าเมฆินทร์จะมองเห็นและปกป้องมนมีนาให้พ้นจากเงามืดที่คืบคลานเข้ามา ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ